สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณ2คือเก่าเนาะค่ะอยู่ทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทาง ของรัฐบาลไทยนะคะ แนวทางจะเป็นของซองสุวรรณเป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องงวดที่ผ่านมา มีไผใดไผปังบ่ค่ะ ของซองสุวรรณวันที่ 16 มิถุนายนที่จะถึงนี้จะเป็นตัวไหนจะเข้าจะปังไหมเนาะค่ะ เพราะเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางเด้อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูงๆเลขไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุดนะคะ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณซองสุวรรณเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดาม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกราบขอบบุญขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจ FC บางท่านเพิ่นก็ว่ามาแล้วเด้อครับ มาให้กำลังใจครับ กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่า กดไลค์ให้แล้วเพิ่นว่าบ่ข้ามโฆษณาเด้อว่าซั่นโอ้ยน่ารักจังเลยสุดยอด FC เนาะ แล้วก็ FC ที่น่ารักก็มาทุกวันเหมือนกันเนาะค่ะ คุณพี่ก็มา say hello ทุกวันสวัสดีคนสวยว่าซั่นเพิ่นว่า คำนี้โอ้ยถืกใจมาดามหลาย สวยบ่สวยก็รับไว้ก่อนล่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะคำว่าคนสวยนี่มันมีรอยยิ้มออกมาโลดเด้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ต้องยิ้มไว้ก่อนล่ะได้ยินคำว่าคนสวยว่าซั่นเอ้าขอบบุญขอบคุณหลาย ๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจสู่หน้าสู่ตาบ่ว่าสิอยู่ในประเทศไทย หรืออยู่ที่จังหวัดไหนหรืออยู่ต่างประเทศหรือในประเทศเนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณ FC ที่น่ารัก ที่เข้ามาอย่างล้นหลามเนาะค่ะเพราะว่ารัฐบาล ไทยก็เข้าไปหลากหลายคนเนาะรัฐบาล ลาวก็เข้าดีเนาะค่ะ ช่วงนี้เนาะเดินดีมากๆเนาะค่ะ อย่างซองสุวรรณนี่ลาวพัฒนาของเขาเข้ามาแล้ว5งวดติดๆนะคะ5งวดติดๆวันนี้เป็นวันที่7ลาวพัฒนาก็จะออกอีก จะเป็นงวดที่6หรือเปล่าเนาะค่ะ เอาเว้าเทิงลาวเทิงไทยนำ เพราะว่า รัฐบาลลาวคนก็ชอบไปคือกันเนาะค่ะ ไม่ว่ารัฐบาลไทยไม่ว่ารัฐบาลลาวก็เลยเว้าผสมประสานไปนำแน่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมาดามจะบ่มีเรื่องมาคุยให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังเนาะค่ะบ่สิว่าโอ้บ่อยากได้ยินเสียงมาดามดอก อยากได้แต่ตัวเลขแนวทางนั่นล่ะว่าสิว่าเด้เนาะเอาฟังเสียงไปนำแน่ค่ะ ฟังเสียงมาดามเอาไปไว้ไล่หินไล่ยุงนำแหน่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เวลาพ่อแม่พี่น้องไปทำมาหากินเข้าป่าเข้าดงเนาะ พอจะได้ไล่หินไล่ยุงซอยอยู่เด้ เว้าหลายยายห่างอยู่พ่อแม่พี่น้อง ไปเฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของซองสุวรรณว่าของเขาจะเข้าจะปังไหมเนาะค่ะ จะมีทั้งสูตรเต็มและสูตรตัดเนาะ นี่จะเป็นสูตรเต็มนะคะของซองสุวรรณที่ให้มา สูตรเต็มก็จะมีตัวรูดเนาะค่ะ 5 กับ 9 2 3 ตัว 3 หางนะคะ 3 ตัว 3 หางก็จะมี 492 792 458 2 ตัว 8 หาง ถึงจะเป็น 8 หางเพิ่นก็เน้นให้อยู่เด้อค่ะ แค่ 4 หางนะ ตัวเน้นตัวเจาะมี 4 หางเด้อค่ะเด้อ ก็จะมี 52 56 58 53 นะคะ แล้วก็ 92 96 98 91 นะคะสำหรับ FC ที่แคปหน้าจอไม่เป็นเนาะค่ะ ที่มาดามอ่านให้เขียนเอาเด้อค่ะ คุณป้า คุณน้า คุณอา คุณยายเนาะค่ะเนาะ ที่เข้ามานะคะ และตัวเน้นตัวเจาะนะคะ 3 ตัว 792 2 ตัวตัวเน้นตัวเจาะที่วงกลมให้ก็จะมี 52 53 92 91 เด้อค่ะเด้อ เอาชอบก็จัดค่ะ ขัดก็ผ่าน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับมาดามด้วยนะคะ ให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะ แต่เลขทุกตัวไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุดเด้อค่ะเด้อ ให้มาเป็นแค่แนวทางเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ารัฐบาลไทยเลขอั้นหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่ อั้นเยอะนะคะ ให้ไปหยิบจับลอตเตอรี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง คันว่าลอตเตอรี่บัตรหมดนี่แหละเนาะ งวดที่ผ่านมา 97 นี่หมดเลยนะ ซื้อไม่ได้เลย หาไม่ได้เลยเนาะ 91 97 ไม่มีขาย งวดนี้จะเป็นตัวไหน ถ้า FC มีตัวไหนในใจก็เอามาฝากทางช่องด้วยเนาะค่ะ เอามาคอมเมนต์ก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางบ้านพ่อแม่พี่น้องอันดังตัวใดเป็นตาอั้นตัวใดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าทางสุวรรณคูหาหนองบัวลำภูยังไม่รู้เนาะค่ะว่างวดนี้จะมาตัวไหนที่ดังที่สุดเนาะ เอาไว้มาเป็นแนวทางเอาของซองสุวรรณไว้พิจารณาก่อนก็ได้เนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่ คันเข้าคันปังก็ดีใจนำเนาะค่ะ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณซองสุวรรณอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะค่ะเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ที่น่ารัก ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ดีๆ ให้กำลังใจกับมาดามเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวมาดามจะขึ้นตัวเลขแนวทางของสูตรตัด ของซองสุวรรณให้ดูอีก เนาะค่ะ เพราะว่าจะได้เอาไว้เป็นแนวทางว่าสูตรตัด เขาตัดให้ตัวไหน จะถูกใจ FC หรือเปล่าเนาะค่ะเนาะอ่ะไปดูด้วยกันค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นสูตรตัดของซองสุวรรณนะคะ สูตรตัด ก็จะมีแค่3ตัวหางเดียวเด้อพ่อแม่พี่น้องเอา แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อสำหรับคุณยายที่แคปหน้าจอไม่เป็นเดี๋ยวมาดามอ่านให้เด้อค่ะ วิ่งตัวเดียวก็คือ9เนาะค่ะเนาะตัวรูดนะคะ9ตัวเดียวนะคะ3ตัวหางเดียวก็จะเป็น7 9 2 2ตัว3หางที่ตัดออกมาแล้วเนาะค่ะนี่จะเป็นสูตรตัด92 97 72อ้าว97สิมาอีกบ่ซองสุวรรณ หาซื้อบ่ได้เด้อหลักเก่างวดที่ผ่านมาเนาะ งวดนี้จะเป็นยังไง จะอั้นตัวไหนเนาะ เพราะว่ารัฐบาลไทยนี่อั้นมากเอาไปยิบจับลอตเตอรี่เด้อค่ะสนับสนุนลอตเตอรี่สลากกินแบ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพื่อจะได้2ตัวล่าง3ตัว หน้า3ตัวท้ายเนาะค่ะ แล้วก็รางวัลใหญ่ไม่แน่อาจจะเป็นของเราความหวังเฮาก็ต้องหวังไว้แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่ ทุกคนเกิดมาต้องมีความหวังวันหนึ่งเราต้องไปถึงเส้นชัยที่เราหวังไว้เนาะค่ะเนาะ เดินไปเรื่อยๆน้ำกันแล้วพ่อแม่พี่น้องจับมือกันไปอย่าปล่อยว่างเด้อถ้าผู้ใดเขาไม่เห็นคลิปของมาดาม อย่าปล่อยอย่าว่างมาดามไว้ผู้เดียวเนาะค่ะไปด้วยกันเนาะเขามาเบิ่งให้เป็นกำลังใจกับมาดามเนี่ยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอา เว้าหลายแน่จักหน่อย เดี๋ยวมาดามจะให้ดูทั้งสูตรตัดและสูตรเต็มเนาะค่ะเนาะ เอาไว้พิจารณาซ้อมแล้วก็เอาไว้วิเคราะห์ เอาไว้ดู เอาไว้เปรียบเทียบกับของ เซียนคนอื่นเนาะค่ะว่าเซียนคนอื่นเขาให้ตัวไหนมีตัวใดคล้ายกันเหมือนกันบ่หรือคล้ายกับเลขฝันของ FC ไหมเนาะค่ะเนาะ เอาเดี๋ยวมาดามขึ้นให้แล้วเด้อค่ะเนี่ย ของซองสุวรรณทั้งสูตรเต็มและสูตรตัดเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอเด้อพ่อแม่พี่น้อง สำหรับผู้แคปบ่เป็นเฮ็ดจังใดเนาะมาดามอ่านให้แล้วเด้อทั้งหมดแล้วเนาะทั้งสูตรเต็มและสูตรตัดถ้า แคปหน้าจอไม่ทันหรือไม่เป็นก็ย้อนกลับไปฟังอีกรอบหนึ่งได้เด้อค่ะเด้อ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ไม่ว่าอยู่ ใกล้อยู่ไกลอยู่ในประเทศไทยหรืออยู่ต่างประเทศเนาะค่ะอยู่ในโลกใบเดียวกันยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงที่เข้ามา ติดตามชมทางช่องของมาดามไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูง เอาแคปหน้าจอเอาพ่อแม่พี่น้องทั้งสูตรเต็มและสูตรตัดของซองสุวรรณยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณซองสุวรรณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะเพราะว่าของซองสุวรรณช่วงนี้ของเขากำลังเดินดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี ถ้าใครเข้ามาเห็นคลิปนี้ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยยกช่องไปด้วยกันเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็สวัสดี